อ่ะ วันก่อนไม่ใช่วันก่อนหรอกเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับผู้นำคนหนึ่ง ที่ใจเริ่มห่อเหี่ยว นะครับก็มีโอกาสที่ไปนั่งคุยกับน้องเขา ผมบอกเขาว่า ทุกครั้งที่คิดจะกลับไปทำงานเก่า ให้ย้อนกลับมาใหม่ว่าเหตุไฉนถึงได้มาทำธุรกิจเครือข่าย เป็นเพราะงานเก่าที่เราเคยทำแล้วมันไม่เคยทำให้เราได้ผลลัพธ์ตามที่เราปรารถนาหรือเปล่า เราถึงได้มาทำธุรกิจเครือข่าย ถูกไหม แต่ครั้นเวลามาทำธุรกิจเครือข่าย มันไม่ได้เหมือนใจหมาย ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะ เราเนี่ย หนึ่งเราอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่ จริงหรือไม่จริง เราไม่ก้าวข้ามปัญหา เวลาเจออะไรนิดหน่อยท้อแท้ แล้วก็พร้อมจะเลิกลา แล้วก็จะย้อนกลับมาทำงานเก่าซึ่งมันก็ล้มเหลวเหมือนเดิมอยู่ดีจริงหรือไม่จริง ดังนั้นผมก็เลยน้องว่าเอาล่ะ ถ้ากลับมาจากไปเที่ยวล่องเรือสำราญรอบนี้ คิดซะว่าวันนี้ คือวันแรกที่เราตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายกับไลออนมอลล์ วันแรกนะ แสดงว่าไอ้น้องคนนั้นมีต้นทุนสูงหรือไม่สูงครับ
สูง
คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาต้องศึกษาสินค้าของไลออนมอลล์อีกมากมาย ต้องศึกษาแผนการตลาดอีกใช่หรือไม่ใช่ แต่ในขณะที่ไอ้น้องคนนี้มันเป็นไดมอนด์ไปเรียบร้อยแล้ว อย่า คิดแต่เรื่องของการสูญเสีย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าเราทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเราคิดแต่เรื่องการสูญเสียเราจะไม่มีกำลังใจในการทำธุรกิจนี้ จงนึกถึงสิ่งที่ยังเหลืออยู่ผมว่าน่าจะดีกว่า ใช่หรือไม่ใช่ เฮ้ย วันนี้ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ผมเองก็บอกผมพูดทุกครั้งวันนี้คนใหม่นะครับลองฟังผมนะที่เพิ่งรู้จักผมครั้งแรกนะผมชื่อน้องเล็กระพีพัชญ์ นะครับก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่ค่อยอยากจะทำรับธุรกิจเครือข่ายถ้ามีงานอื่นที่ทำให้รวยได้ผมทำงานอื่นตั้งนานแล้ว แต่ไม่ได้งานอื่นที่ผมเคยทำมาไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บทำขายตรงปั๊บนะ เกิดมาปุ๊บวิ่งหนีขายตรงปั๊บอันนี้ดีกว่าเหมือนกับพวกเราทั้งหมดในห้องนี้แหละพวกเราว่าใช่หรือไม่ใช่ มีใครบ้างในห้องนี้ที่ไม่เคยวิ่งหนีขายตรงมาก่อน มีใครบ้างในห้องนี้ที่เวลามีคนมาชวนเราทำธุรกิจขายตรงเราวิ่งหาเลยสมัครทันทีทำทันทีไม่มี มีแต่ปฏิเสธแล้วปฏิเสธเล่าจนไม่รู้จะปฏิเสธยังไงแล้วก็จำใจสมัครกับมัน เหมือนกับในห้องนี้บางคน มาครั้งแรกเพราะว่ามันชวนกูหลายรอบแล้ว กูหนีไม่รอดแล้วไหนๆมาให้มันจบๆไปรอบหลังมันจะได้ไม่ชวนกูใหม่มันต้องมีแบบนี้อ่ะเอาเพราะเราจริงหรือไม่จริงดังนั้นลองมาฟังผมดูให้ดีนะ ใครตอบยังไงขอได้อย่างนั้นนะเจ้าคุณนะ อยากจนหรืออยากรวย
รวย
ใครตอบคำว่าอยากรวยขอให้รวยจริงๆนะเจ้าคุณ อยากจนหรืออยากรวย
อยากรวย
คนอยากรวยต้องทำงานหรือไม่ทำ
ทำ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับปัญหาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าวันนี้ งานทุกอย่างที่เราทำแล้วมันรวย ป่านนี้เรารวยไปนานแล้ว จริงไหมจริง
จริง
โอเค แต่บังเอิญมันไม่ใช่งานทุกงานที่ทำแล้วรวย ดังนั้นคนอยากรวยต้องทำงานและงานนั้นทำแล้วมันจะต้อง
รวย
พี่ว่าจริงไหมครับ
จริง
ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ในยุทธจักรขายตรงเขาขนานนามผมว่าผมเป็นนักล้างสมองคนเก่งที่สุด แต่ผมก็มั่นใจว่าผมไม่เคยล้างสมองใคร แต่ผมเอาความจริงมาพูดกันมากกว่า มันอยู่ที่ว่าพี่รับได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง คนอยากรวยต้องทำงาน และงานที่ทำมันจะต้องรวยมันถึงจะรวยได้ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ดังนั้นถ้าเกิดเราตั้งหลักตรงนี้ก่อน ไม่อยากดูถูกใคร จึงเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน ผมอยู่เขาย้อยเพชรบุรีอาชีพบรรพบุรุษผมคือทำนา พวกเราครับอาชีพทำนาเขาเรียกว่าอาชีพไหม
อาชีพ
อาชีพทำนาเขาเรียกว่าอาชีพไหม
อาชีพ
อาชีพทำนาทำงานหนักไหม
หนัก
แต่ปัญหาคืออาชีพทำนารวยไหม
ไม่รวย
อ่ะพี่ครับช่วยตอบผมนะ อาชีพทำนาเป็นอาชีพ หนักแต่ไม่รวย ถ้าพี่และผมอยากรวยควรทำนาเหมือนเดิมหรือควรเปลี่ยนงานใหม่
เปลี่ยนงานใหม่
ไม่ต้องคิดมากถ้าทำแล้วไม่รวยควรเปลี่ยนใหม่ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ถ้าอยากรวยจริง ทุกวันนี้หลายคนนะครับหมดอนาคตเพราะมีคำว่าเสียดาย เสียดายของเก่า จึงไม่เคยมีของใหม่ เพราะของใหม่ก็คือของเก่าที่ไม่มีอะไรดีๆเลยใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ดังนั้นก็เลยเลือกทำนา เข้ากรุงเทพ ขายผลไม้ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป รายได้ดีกว่าตอนทำนา แสดงว่าผมเปลี่ยนงานแล้วรายได้ผมมากขึ้นใช่หรือไม่ใช่
ใช่
แสดงว่าเป็นความคิดที่ผิดหรือถูก
ถูก
แต่ปัญหาคือขายผลไม้กำไรเดือนละ 20,000 อยู่กรุงเทพมีกำไรเดือนละ 20,000 พี่ว่ารวยหรือไม่รวย
ไม่รวย
ดังนั้นถ้าเกิดไม่รวยผมควรจะทำเหมือนเดิมหรือควรจะเปลี่ยนงานใหม่
เปลี่ยนงานใหม่
ผมก็เลยขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขับวินเพื่อส่งตัวเองเรียน พ่อแม่ทำนาไม่มีค่าเทอมให้ ก็เลยต้องหาค่าเทอมด้วยตัวเองด้วยการขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับมา6 ปีที่ ส่งตัวเองเรียนจบคณะพละศึกษามศวประสานมิตรปริญญาโทแสดงว่าผมมีการศึกษาหรือไม่มีครับ แสดงว่าอาชีพขับวินดีหรือไม่ดี
ดี
ทำให้เราเรียนจบได้ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
แต่ปัญหาคือรวยหรือไม่รวย
ไม่รวย
ดังนั้นถ้าเกิดผมไม่รวยผมควรจะขับวินเหมือนเดิมหรือควรจะเปลี่ยนงานใหม่
เปลี่ยนงาน
ดังนั้นผมก็เลยไปเป็นครู อาชีพครูดีหรือไม่ดี
ดี
รับราชการครูดีหรือไม่ดี
ดี
ปัญหาคือดีแต่รวยหรือไม่รวย
ไม่รวย
ดังนั้นรับเงินเดือนเดือนแรก 7,500 ก็เลยลาออกตั้งแต่เดือนแรกที่รับเงินเดือนเพราะอะไรรู้ไหม ย้อนกลับไปใหม่ มีรายได้ 20,000 ตั้งแต่ตอนอายุ 15 ขายผลไม้ยังเรียนหนังสือไม่จบได้ 20,000 ขับวินขณะเรียนหนังสือยังเรียนไม่จบ 20,000 จบโทปั๊บ เปลี่ยนจาก 20,000 ปุ๊บเหลือ 7,500 ดีไหม อาชีพครูดีไหม รวยไหม แล้วผมคิดถูกไหม ผมคิดถูกไหมที่ลาออก ใช่หรือไม่ใช่ ผมสามารถยืนยันได้เพราะเพื่อนผมที่เรียนจบมาด้วยกัน ในคนในห้องนี้หลายคนรู้จักเป็นครูทั้งนั้น แล้วทุกวันนี้มันก็เป็นผอ.กันทุกโรงเรียน 35,000 35,000 อายุ54เป็นผอ. 35,000 โอ้โห5 ล้านกว่าต่อเดือนกับธุรกิจเครือข่าย ผมไม่เคยบอกว่าอาชีพอื่นไม่ดี ดีแต่ว่าตัวส่งของคุณคืออะไร ถ้าดีแต่ไม่รวยผมไม่เสียเวลานาน เพราะผมต้องการดีและต้องรวย อาชีพเครือข่ายผมไม่รู้หรอกว่าคุณคิดว่าดีหรือไม่ดีหลายคนบอกว่าไม่ดีเพราะต้องง้อคน อาชีพนี้ที่ต้องง้อคนเพราะว่าอาชีพไม่ดีหรือว่าคุณไม่เข้าใจกันแน่ ใช่หรือไม่ใช่ ทุกวันนี้ผมไม่เห็นต้องง้อใครเลย เอาสินค้าไปนำเสนอเพื่อช่วยแก้ปัญหาสุขภาพเขาต้องง้อคนไหม มันอยู่ที่ว่าเราอธิบายเข้าใจหรือเปล่ามากกว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าคุณอธิบายเหมือนที่ผมอธิบายให้คุณฟังเมื่อกี้นี้สินค้าอาหารเสริมดีหรือไม่ดี ก็ไม่เห็นต้องง้อใครนี่หว่า แสดงว่าวันนี้หลายคนเนี่ยที่ต้องไปง้อคนแสดงว่าอธิบายสินค้าไม่เข้าใจใช่หรือไม่ใช่ อธิบายสินค้าไม่เข้าใจเพราะเวลามีคนอธิบายให้ฟังไม่ค่อยอยากจะฟังมันก็สมควรที่จะขายไม่ได้ ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นเราต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเอง ไม่ใช่ไปลงโทษธุรกิจนี้ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าธุรกิจเครือข่ายไม่ดีมันจะมีคนทำ20 ล้านคนในประเทศไทยได้ยังไงพี่ หลายคน ยังเรียนหนังสือไม่จบ ไม่เอาทำไข่ต้มเดี๋ยวโดนหลอกขนาดด็อกเตอร์เขายังยอมโดนหลอกเลยด็อกเตอร์ครับยืนขึ้นหน่อยได้ไหม เนี่ยด็อกเตอร์ ในขณะที่คนจบป .4 บอกกลัวโดนหลอกไม่เห็นด็อกเตอร์เขาจะกลัวหลอกเลย ใช่หรือไม่ใช่ นะครับดังนั้นผมเลยตัดสินใจทำเครือข่าย แล้วตัดสินใจเสร็จปุ๊บ ก๊อปปี้คนสำเร็จ ไม่เดินตามคนล้มเหลว ผมไม่เสวนาคนล้มเหลวเลย ไร้ค่าจริงนะ ใครก็ตามแต่ที่มักจะพูดเรื่องลบๆผมเดินหนีเสียเวลา ถ้าจะลบต้องลบตั้งแต่ตัดสินใจเข้าทำธุรกิจนี้แล้วมึงต้องไม่ทำ แต่เวลาเข้ามาทำดันลบลบเพื่อ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใครก็ตามแต่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจร้านหมอมันต้องบวกอย่างเดียวมึงห้ามลบถ้าเกิดลบรายได้ก็ลบ ถ้าบวกรายได้ยิ่ง
บวก
จริงหรือไม่จริง
จริง
บ่นอยู่นั่นขายของไม่ได้ของมันขายยากของมันขาดส่งสินค้าไม่ตกมึงบ่นเพื่อ ยิ่งบ่นยิ่งคิดลบยิ่งเครียดใช่หรือไม่ใช่
ใช่
นะครับ ดังนั้นวันนี้แผนการตลาด